สรุปก็คือปากกาลบคำผิด 7 มิลลิลิตร สามารถลบได้ยาว 60.335 เมตร สวัสดีครับ วันนี้พ่อป้องมีอะไรมาทดสอบสนุกๆกันอีกแล้ว นั่นก็คือเราจะมาทดสอบเจ้านี่เลย ปากกาลบคำผิด จะสามารถลบคำผิดได้ยาวสักกี่เมตรกัน เจ้าปากกาตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ 7 มิลลิลิตร แล้ววันนี้เราจะมาลบว่ามันจะลบได้ทั้งหมดกี่เมตร ก่อนที่เราจะมาลบเส้นบรรทัดเนี่ย เราจะมาวัดกันก่อนนะว่าเจ้าเส้นบรรทัดแต่ละเส้นเนี่ยมันมีความยาวเท่าไหร่ เดี๋ยววัดกันเลย มันยาว 13.4 13.4 ใช่ป่ะ แต่ละหน้าเนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่เส้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 แต่ละหน้าเนี่ยจะมีเส้นทั้งหมด 23 เส้นนะ เริ่มลบกันเลยดีกว่าเขย่าก่อนเขย่าก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 23 กว่าจะหมดแผ่นหนึ่ง 25 เขย่าไปด้วย 27 8 29 30 ท่องลากไปหมด 44 45 46 หมดไปแล้ว2แผ่น 48 49 โอ้จะช่วยกันไหมเนี่ยเจ้านกจิบจิบ โอ้ยเมื่อย เมื่อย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 ตรงนี้ เพราะว่ามันต้องบีบไอ้เนี่ยท้องปลาเนี่ย สู้ต่อไป โอเคหน้าที่3ผ่านไป หน้าที่4ลุยต่อ อยากกินกาแฟ ตกลงนี่เวลาจับมันจับยังไงเนี่ยมันจับแบบนี้หรือว่ามันจับแบบเอาท้องปลาลงข้างล่างไง หน้าที่เท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้จำไม่ได้ละทำต่อทำต่อเดี๋ยวก็รู้ สู้ๆขีดท่ามกลางเสียงนก นกร้องให้กำลังใจ ใช่เหรอไม่ใช่มั้งแต่จับแบบนี้ง่ายกว่านะหรือว่าจับแบบนี้ถูกแล้วที่เราจับมามันผิดพลาดวะจับกับท้องปลาลงเนี่ย เบาวะเบาขึ้นกว่าเดิมเยอะละ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องบีบด้วยก็มันให้มันออกมา มันก็ยังไม่หมดแต่ตัวเมื่อย ต่อไป ลากกันต่อไปเรื่อยๆ จะหมดอีกหน้าหนึ่งแล้ว ต่อไปต่อไป หน้าไหนมาเลย ให้มันจะเหลือนกหน่อย ไม่ได้ครึ่งหนึ่งปริมาณแล้วนะ อ้าวหมด ยังไม่หมดแล้วยังป้ายได้อยู่ ไป นี่ไงใครอยากได้สมุดไม่มีเส้นนี่เลยเอานั่งเอาลิควิดลบได้สมุดบันทึกที่ไม่มีเส้นนะลืมจับเวลาเลยว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่ในการทดสอบว่ามันยาวกี่เมตรเนี่ย ฟุตเทจน่าจะหลายสิบนาทีอะต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปอย่าบ่นเป็นคนลองเอง7มิลลิลิตรกี่เมตรวะเนี่ย30 เมตรได้ไหมวะเนี่ย เป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับที่ช่องsanooksanook ถ้าทายจะยังอีกนานนะครับเนี่ย นี่หักจนงออย่างเงี้ย เฮ้บีบจนงออย่างเงี้ยเนี่ย ใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่า เส้นยังหนาอยู่เลย โอ้ย ไม่ พักก่อน พักผ่อนก่อน ไม่นิ้ว7 มิลลิลิตร ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนี่ไง ยังไม่มีทีท่าว่าจะหมดเลยแต่คนทำนะ เริ่มหมดแรงแล้วเพราะว่ามันเมื่อยเปลี่ยนมือก็ไม่ได้ไม่ถนัดอีก ความหวังใกล้เป็นจริงแล้วนี่พอใกล้หมดแล้วตรงที่มันบีบได้เนี่ยมันจะยุบลงไปแล้ว อีกได้อีกนิดนึง ยังพยายามได้อีกนิดนึง เส้น ยุบลงมาอย่างนี้เลยไม่เด้งขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันก็ใกล้หมดแล้ว เช็คเราก็เขย่าเขย่าเขย่าใหม่ สิว่าจะได้อีกไหม เย้คราวนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่า มันยาวทั้งหมดกี่เมตรแต่กว่าจะหมดนี่เมื่อยมือมากเลยเมื่อยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยมือนิ้วโป้งมากกว่าเพราะนิ้วโป้งอ่ะออกแรงกดเยอะ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คกันได้แล้วอย่างที่เราวัดไปนะครับว่าแต่ละเส้นจะยาว 13.4 เซนติเมตรนะอันนี้มันมีทั้งหมด 23 เส้นนะอันนี้เราจะเขียนไปเลยว่าเราทำได้ทั้งหมดกี่หน้าอันนี้หน้าที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 หน้าเต็มกับอีกกี่เส้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เส้นกับอีก 3.5 เซนนะ อันนี้เดี๋ยวเราคูณหน้านี้ก่อนนะ 13.4 คูณ 13 เท่ากับ 174.2 นะ บวก 3.5777 หน้านี้เท่ากับ 177.7 เซนติเมตร หนึ่งหน้ามีทั้งหมด 23 เส้น 23 คูณ 13.4 เท่ากับ 308.2 คูณด้วย 19 กับ 5,855.8 บวกด้วย 177.7 เท่ากับ 6,033.5 เซนติเมตรหาร 100 เท่ากับ 60.335 เมตร สรุปก็คือปากกาลบคำผิด 7 มิลลิลิตร สามารถลบได้ยาว 60.335 เมตร ให้กำลังใจกันด้วยนะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย